ครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวโพดนะครับ แปลงที่ประหยัดปุ๋ยนะครับ เราปลูกแบบประหยัดปุ๋ยนะครับ ฝักเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าตรงไหนห่างๆหน่อยก็จะโอเคอยู่ครับ ถ้าถี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประหยัดปุ๋ย เนี่ยครับ แถวนี้น่าจะใช้รถเกี่ยวก็คงจะพอได้แล้วครับ แถวนี้นะครับ เพราะว่าปลูกก่อนนะครับ แต่ต้องรอนะครับ ต้องรอแปลง <coughs> ทางฝั่งนู้นนะครับ ที่ปลูกที่หลังนะครับ อายุเขายังไม่ได้นะครับ แต่นี้ดูแล้วดูดน่าจะแตกนะครับ ต้องรอสักสิบวันนะครับ รออีกสักสิบวัน มันยังแก่ไม่เสมอนะครับ ฝักก็เต็มดีใช้ได้อยู่นะครับ แต่ฝักเล็กก็มีนะครับ นะครับ ฝักเล็กก็ยังเต็มอยู่นะครับ ยังใช้ได้นะครับ มาตรวจดูความแห้งนะครับ นี่ครับ ตรงไหนที่ดินเขาดีอยู่เขาก็ฝักดีนะครับ แต่ว่าเพราะว่ามันก็ไม่เสมอเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประหยัดปุ๋ยเยอะไปครับ แห้งแล้วครับ แถวนี้น่าจะแห้งแล้วครับก็เดินดูกันไปครับ ก็ไม่มีสาระในเรื่องของการปลูกนะครับ ตอนนี้เรารออย่างเดียวครับ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ไม่มีสาระอะไรครับ แค่ตรวจดูนะครับ ว่ามันได้หรือยังแค่นั้นนะครับ บางทีการประหยัดปุ๋ยกว่าจะได้ข้าวโพดขนาดนี้ก็โอ้โห เหนื่อยครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย น้ำไม่ค่อยพอนะครับ จากเนื่องจากเขาอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เขาจะแห้งเร็วนะครับ เขาก็มีเสียบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสียบ้างได้บ้างนะครับ เพราะที่ในสวนเนี่ย บังเอิญมันเป็นสวนเก่านะครับ ต้นไม้มันเยอะนะครับ เนี่ยใต้ต้นไม้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับโอ้สะเดาใต้ต้นสะเดาครับ ดอกเต็มเลยครับสะเดา ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้แล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เสียลงมั่งอะไรบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ดอกสะเดานะครับ ใต้ต้นไม้นะครับ นี่ก็ไม่ได้ เดินดูตรงฝั่งนี้ดีกว่าครับ เนี่ยพอเลยต้นไม้มาฝักก็จะดีหน่อยครับ ดีนะครับ เนี่ยเขายังมีฝักเขียวๆอยู่ครับ เก้าไร่ใส่ปุ๋ยไปสี่ลูกครึ่งครับ โหดหน่อยครับ อันนี้ก็เกือบจะได้แล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ ฝักก็โอเคแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยครับรอรุ่นหลังๆที่มัน ปลูกที่หลังหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีใช้รถเกี่ยวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ